ไม่ไหวแล้วนะปอเช่แม่จะไม่ทนกับลูกอีกต่อไปแล้วนะคะแนนสอบก็แย่เนี่ยโรงเรียนที่ลูกเรียนเนี่ยครูใหญ่ก็เรียกแม่ไปพบทุกวันเลยวันนี้แม่จะไม่ทนลูกอีกแล้วนะ
ก็ที่ครูใหญ่เรียกผมไปพบอ่ะก็เพราะพวกเพื่อนอ่ะมารังแกผมต่างหาก
อย่ามาเถียงแม่นะเป็นเด็กเป็นเล็กเดี๋ยวนี้หัดเถียงผู้ใหญ่แล้วเหรอ
ไม่ได้เถียงผมแค่อธิบาย
เงียบเดี๋ยวนี้แบบนี้แหละที่เรียกว่าเถียง
แม่ก็หัดใช้เหตุผลบ้างดิ
อุ๊ย ขอโทษที่เข้ามาขัดจังหวะนะคะ คุณแม่
สวัสดีค่ะพระมารดา
อ๋อ เด็กคนนี้เหรอคะ ที่ชื่อน้องปอร์เช่ ว้าว หน้าตาน่ารักมากเลย
หน้าตาก็อาจจะน่ารักอยู่หรอกค่ะแต่ว่านิสัยเนี่ยใช้ไม่ได้เลยค่ะยังไงก็ฝากพระมารดาด้วยนะคะ
ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะถ้าอยู่ที่นี่ รับรอง เด็กๆทุกคนจะนิสัยน่ารักขึ้นแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวแม่จะไปไหนอะ แม่
ตราบใดที่ลูกยังนิสัยเป็นแบบนี้อยู่ก็อยู่โรงเรียนประจำไปแล้วกัน
แม่
เอาน่าเอาน่า อย่าไปทะเลาะกับแม่เลยน้องปอร์เช่ มานี่มา มาหาพระมารดานี่
ครับ
ตอนนี้เด็กๆส่วนหนึ่งเพิ่งไปเข้าค่ายต่างจังหวัดกัน ทำให้ที่นี่เหลือเด็กประมาณอยู่สี่คนรวมนะจ๊ะปอร์เช่ อืมงั้นเดี๋ยวพระมารดาจะไปทำอาหาร งั้นก็ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ไปก่อนนะจ๊ะ
ผมไม่รู้ว่าการที่ ผมอะต่อสู้คนที่บูลลี่ผมอะทำให้ผมต้องมาอยู่โรงเรียนประจำแบบนี้เหรอครับ แต่นั่นแหละครับ ทุกอย่างต้องปรับตัวแต่ก่อนที่ผมจะปรับตัวผมอาจจะต้องบอกทุกคนก่อนว่า
สวัสดี
คลิปนี้นะครับได้รับการสนับสนุนจากแอปพลิเคชัน Happy Dummy นะครับมันเป็นเกมไพ่เว้ยทุกคนหลายๆคนเนี่ยถ้าเราพูดถึงเกมไพ่เนี่ยก็จะคิดว่าแบบมันต้องเป็นเกมการพนันใช่ไหมบอกเลยนะครับว่าอันเนี้ยไม่การพนันนะครับแล้วก็มีให้โหลดทั้ง iOS และ Android ด้วยซึ่งถ้าน้องๆคนไหนนะครับอยากหาแบบเฮ้ยบัตร True Money มาเติมเกมอ่ะรู้ป่าวว่าแอปพลิเคชันเนี้ยเขาแจกบัตร True Money ด้วยนะเงื่อนไขนั้นง่ายมากๆเลยครับก็อย่างแรกเลยกดไปที่เชิญเลยนะครับคลิกคำว่าผูกนะฮะแล้วก็กรอกรหัส VDEW353 ได้เลยครับทุกคนซึ่งวันนี้นะครับผมเนี่ยก็มีค่า coin ถึงแล้วนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเอามาแลกให้ดูเลยว่าตอนที่เราแลกบัตร True Money เนี่ยมันแลกได้จริงหรือเปล่าก็อย่างแรกนะครับเราก็กดเข้าไปนะครับตรงกระปุกออมสินเลยแล้วก็กดแลกเลยนะฮะหลังจากนั้นครับก็รอเลยครับประมาณ24ชั่วโมงเลยฮะบัตรเงินสด True Money เนี่ยก็จะถูกส่งเข้ามานะครับกดไปที่บันทึกนะฮะและคราวนี้นะครับพอเราได้บัตรมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาไปเติม wallet หรือเราจะไปเติมเกมที่เราชอบก็ได้เลยครับเห็นไหมครับว่าง่ายนิดเดียวเองแล้วมันก็ได้จริงๆด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าหากน้องๆสนใจเนี่ยก็อย่าลืมโหลดแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะครับทั้ง Android และ iOS นะฮะจะโหลดเอาไว้เล่นขำๆกับเพื่อนก็ได้นะลองโหลดเลยโหลดเลยโหลด
สวัสดีเราชื่อแนนนะ
ฉันเจดนะแล้วนายล่ะ
ฉันปอเช่ นี่พวกนายสองคนก็มาที่นี่วันแรกเหรอ
อ๋อเปล่าหรอกจริงๆฉันกับเจดก็อยู่ที่นี่มานานแล้วแหละ
เอ้า แล้วทำไมพวกเธอสองคนถึงไม่ไปเข้าค่ายกับคนอื่นอ่ะ
เออฉันขอพระมารดาไม่ไปอ่ะมันน่าเบื่ออะ
พอดีฉันป่วยตอนก่อนที่จะไปอ่ะก็เลยต้องอยู่ที่นี่
แล้วทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่อ่ะ
อืม ฉันเรียนไม่เก่งอ่ะ แถมครูใหญ่ก็ชอบเรียกแม่ฉัน เข้าไปพบแทบทุกอาทิตย์เลยอ่ะ
โอ้
นายเป็นเด็กเกเรเหรอ
เปล่านะ ฉันเป็นผู้ถูกกระทำมากกว่าไอ้พวกเด็กหัวกะทิในห้องอ่ะ มันต่างลุมบูลลี่ฉัน พอฉันทำมันคืนอ่ะ มันก็กลับไปฟ้องครู แล้วครูที่โรงเรียนฉันอ่ะก็เข้าแต่ข้างพวกมันเนอะเพราะว่ามันอ่ะฉลาดกว่า
โหยโคตรแย่อะ
โอ้
แต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่าถ้าอยู่ที่เนี่ยไม่มีเรื่องแบบนั้นหรอกเด็กๆทุกคนรักแล้วก็เคารพพระมารดากันทั้งนั้นแหละ
อืมเงียบเงียบเงียบ
อือหือ
เงียบเออว่าแต่ปอเช่นายมาที่นี่พระมารดาได้บอกกฎเหล็กหรือยังอ่ะ
ฮะกฎเหล็กอะไรอ่ะ มีด้วยเหรอ
เออ เดี๋ยวฉันไปดื่มข้าวแป๊บ
คือจะว่าดีมันก็ดีอยู่นะครับที่โรงเรียนเนี้ยมันเงียบสงบดีแต่ว่านี่มันเงียบเกินไปหรือเปล่าครับ
ได้สิเจด กินขนมปังอ่ะ ไหนวะ
ผมเนี่ยมองซ้ายมองขวา เพราะว่าผมจำได้ว่าพระมารดาบอกว่ามีเด็กอยู่สี่คนไม่ใช่เหรอ
มีอะไรหรือเปล่าปอเช่
ฉันแค่สงสัยอะแนน ฉันเห็นพระมารดาบอกว่าตอนเนี้ยโรงเรียนเราอะเหลือเด็กอยู่สี่คนไม่ใช่เหรอ แต่ถ้าเรานับดูแล้วก็มีฉัน มีแนน แล้วก็เจดอีกคนนึง ก็สามคนนี่
อ๋อกฐินน่ะ
ฮะ อะไรกฐิน
อ๋อชื่อของเด็กคนนั้นอีกคนไงฉันได้ยินมาว่าโรงเรียนของเขาอะเมาส์กันว่ากฐินเนี่ยเป็นคนชอบเก็บตัวอยู่ในห้องไม่ค่อยออกมาหรอก อย่างตอนกินข้าวเนี่ยก็ต้องรอให้กินทุกคนกินเสร็จก่อนถึงจะลงมาบางครั้งพระมารดาก็ต้องเอาอาหารไปให้ที่ห้องอะ
อือฮึเจดมันบอกว่าที่นี่มีกฎอะกฎอะไรหรอ
จริงๆแล้วที่นี่มีกฎอยู่ไม่กี่ข้อหรอกแต่ก็ขอให้ทุกคนปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเลยนะ เดี๋ยวฉันจะบอกให้ฟังเอง ก็กฎข้อที่หนึ่งเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ห้ามออกจากห้องหลังเที่ยงคืน กฎข้อที่สอง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าได้ยินเสียงแปลกๆจากห้อง341เนี่ย ห้ามเข้าไปหรือว่าเคาะประตูเด็ดขาด
ฮะ ห้อง341ทำไมอะ
ก็ห้องกฐินนั่นแหละ
เอาเหรอ
อืมจะว่าไงดีอะแบบ พูดไปก็ไม่ดีกับตัวเองเท่าไหร่อะเนาะ
ช่วงหลายเดือนให้หลังอ่ะห้องที่ฉันนอนอยู่ก็ติดกับห้อง341ห้องกฐินนี่แหละ วันดีคืนดีมันก็จะแบบละเมอร้องเสียงแปลกๆบางก็เคาะห้องบางก็เคาะกำแพงนั่นแหละ
โอ้ยอย่างกับหนังผีเลย
ฉันเนี่ยโคตรรำคาญเลย
ไม่หลอนมั้งเหรอวะ
เอานะเอานะอ่ะกฎข้อต่อไปข้อที่สามคือถ้าไม่จำเป็นเนี่ยก็อย่ามองออกไปนอกหน้าต่างในตอนกลางคืนนะเพราะว่าเราอาจจะรู้ตัวอีกทีก็อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แล้ว
เดี๋ยวนะทำไมมีกฎแบบนี้ด้วยอ่ะเนี่ยกฎหลอกเด็กเลย
ก็ไม่รู้สิเพราะตั้งแต่ที่ฉันไม่อยู่เนี่ยก็ไม่เคยมองเลยนะเวลาพระอาทิตย์ตกดินทีไรก็รีบนอนตลอดเลย
อืม
ต่อไปต่อไปข้อที่สี่ถ้าเกิดหิวตอนกลางคืนเนี่ยพยายามอดทนนะรอจนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นก่อนแล้วค่อยมากิน
โอ้แต่ฉันว่าเธอสองคนคงไม่หิวแล้วมั้งเนี่ย
<chuckles> เพราะฉะนั้นนายอ่ะก็รีบๆกินตั้งแต่ตอนนี้เลยนะก่อนที่มันจะมืด
ไม่หิวเลย
โอเคโอเค
ใช่ใช่
กฎข้อที่ห้านะในคืนวันเพ็ญจะต้องจับกลุ่มสามคนไปที่ห้องใดห้องหนึ่งแล้วก็ให้นำเรื่องในห้องสมุดน่ะมาเล่าให้ฟังอย่างน้อยสองเรื่องถ้าเกิดเล่าเรื่องไม่จบ อาจจะไม่มีปากให้เล่าอีกเลย
เดี๋ยวนะทำไมกฎมันหลอกแปลกๆอ่ะ คือเข้าใจว่าอยากให้อ่านหนังสือแต่ว่าทำไมต้องหลอกเด็กว่า ปากจะหายอ่ะ
<chuckles> ถึงนายจะคิดอย่างนั้นนะแต่วันนี้วันพอดีเลยอะ
อืมใช่ใช่ไหม
เอ้า
<chuckles>
เออฉันสงสัยอ่ะเจด
ฮะว่าไง
ถ้าสมมุติ ถ้า คนไม่ถึงล่ะเนี่ยอย่างกรณีเนี้ย ไม่สิอย่างกรณีเราเนี่ยตอนนี้ฉันเป็นคนที่เกินนี่หว่าจะทำยังไงอ่ะ
อะ ก็มันจะมีเรื่องแปลกๆมาเสมอดิ
ยังไงหรอ
ก็อย่างวันนี้นะวันเพ็ญก็จะมีเด็กมาเพิ่มเสมอเลยไง
ใช่ใช่
จริงจัง แล้วถ้าเกินชั้นแนนเจดแล้วก็ถิ่นอีกหนึ่งคนอย่างนี้มันก็ยังเกินอยู่ดีดิ
กฐินน่ะเป็นกรณีพิเศษอะเพราะว่า กฎข้อที่หก ห้องพัก341จะไม่ต้องทำกฎข้อที่ห้า
อะไรกันครับเนี่ย
ใช่ใช่
นายขี้โกงปะนายคิดว่างั้นไหม
เออ ฉันว่าไม่ใช่แล้วนะ
ไม่ยุติธรรมเลยไม่ยุติธรรม ไปข้ามข้ามข้ามข้อต่อไปดีกว่า กฎข้อที่เจ็ดเนี่ย ถ้าในระหว่างที่นอนมีคนมาเคาะประตูก็อย่าไปสนใจแล้วก็ให้นอนต่อไป กฎข้อที่แปด ถ้าถึงเวลาตีสามแล้วเนี่ยทุกคนจะต้องลุกขึ้นจากที่นอนมาเปิดไฟซะ กฎข้อที่เก้า เมื่อถึงเวลาตื่นนอน ให้ทุกคนเก็บที่นอนให้เรียบร้อยแล้วก็ทำเหมือนว่าเมื่อคืนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เป็นไงกันบ้างจ๊ะ
อุ้ย
อุ้ย
เด็ก
อืม
ๆ ทำความรู้จักกันดีแล้วใช่ไหม
โอ้ย
ค่ะรู้จักกันดีแล้วค่ะพระมารดา
อืมคืนนี้เป็นคืนวันเพ็ญสินะ น้องปอร์เช่ รู้จักยังเอ่ย
ครับ
อืมดีแล้วจ้ะงั้นให้ปอร์เช่นอนเป็นรูมเมทเจดเลยแล้วกันนะคืนนี้
ครับ
งั้น ครูจะไปอ่านหนังสือเตรียมสอบพรุ่งนี้งั้นคนอื่นก็พาปอร์เช่เดินดูรอบๆได้เลยนะ
คร
เจอกันัจ้ะ
บ
ค่ะ
ไปพาฉันไปสำรวจโรงเรียนหน่อยดิ
เอ้ย
อ่ะ
เออว่าแต่ประตูเนี้ยมันคือประตูอะไรหรอ
เฮ้ย โหย
อะไรหรอ มีไม้กางเขนด้วยอ่ะ
มีโชคดีนะเนี่ยไม่มีอะไรอ่ะ นี่นายรู้ไหมประตูเนี้ยมันจะปิดหลังจากพระอาทิตย์ตกดินนะห้ามเปิดเร็วๆรีบเข้ามา
เอาเอาแล้วทำไมเธอไม่บอกฉันให้เร็วกว่านี้ล่ะ
ก็นายเปิดก่อนน่ะ
เอาจริงๆ จากสิ่งที่ผมเกลียดก็คือเพื่อนร่วมโรงเรียน
ห้องเรียนนะ
ตอนนี้ผมเริ่มอยากได้
นายเห็นแล้วใช่ไหม
เพื่อนร่วมโรงเรียนแล้วครับ ผมรู้สึกว่าโรงเรียนประจำที่นี่มันวังเวงเกินไปครับ เพราะว่ามีเด็กนักเรียนแค่4คนกับพระมารดาอีก1คน ตรงทางขึ้นราวบันไดครับ มันมีตาสัญลักษณ์รูปแพะแปลกๆ ผมเคยเห็นแบบเนี้ยในหนังแบบแนวฝรั่งๆอ่ะ มันเกี่ยวกับซาตานอ่ะ ซึ่งผมก็ไม่ได้เอะใจอะไร เพราะว่าแนนแล้วก็เจดบอกว่า อย่าไปคิดมากแล้วก็อย่าไปสนใจเลย
แล้ว นี่มันรูปอะไรกันอะนี่มันรูปเด็กๆเหรอ
มันมีสิ่งที่น่าดูมากกว่านี้ครับ อ๋อ หรือว่าจะเป็นเด็กในโรงเรียน ไม่ ก็ไม่เห็นมีรูปแนนกับ เจดเลยอ่ะ อันนี้คือรูปอะไรอ่ะ
อ๋อพวกนี้คือเด็กที่หายตัวไปน่ะ
ฮะ
เอาว่าไงดีอะเด็กบางคนที่เข้ามาอยู่ที่เนี่ย ก็ไม่เด็กใจๆเลยอะบางคนก็หนีออกจากโรงเรียนไปเลย
ก็ไม่ค่อยเต็มใจมาอยู่ที่นี่กันหรอก
อืม ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
นายก็ต้องเข้าใจอะนะว่า70-80%ของเด็กที่มารวมกันที่เนี่ยพ่อแม่ทุกคนก็อยากให้ทุกคนกลับมานิสัยดีอะนะ
ใช่ใช่พวกสมอง
อ๋อ
แต่จริงๆเราไม่ผิดนะ
โบราณอะ
เราก็เป็นของเราอย่างนี้ถูกไหม
ฉันพอเข้าใจแล้วล่ะ
เอาล่ะ ฉันว่าเดี๋ยวมันจะดึกเกินไปเรามาเล่าเรื่องกันดีกว่าเรื่องที่ได้อ่านจากห้องสมุดมาอืมใครจะเริ่มก่อน
เฮ้ย
อืม เสียงดังจากข้างฝา
เสียงแบบนี้เหรอ ที่นายบอกว่านายเจอแทบทุกคืนอ่ะ
นี่แหละเสียงแบบนี้แหละฉันจะแทบทุกคืน
เอาเป็นว่าฉันขอเล่าก่อนแล้วกันนะ
อ่ะ
เรื่องที่ฉันอ่านมา คือตำนานวันเพ็ญสีเลือดน่ะ ในยุคสมัย 1875 มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาชื่อว่าวาเนสซ่า เธอเป็นชาวยุโรป เป็นผู้หญิงหน้าตาดี ผิวพรรณดี จนผู้หญิงทั่วทั้งหมู่บ้านต่างอิจฉา จนกระทั่งวันหนึ่ง หญิงในหมู่บ้านที่อิจฉาที่ชื่อว่าแอนนา เธอได้วางแผนกับเพื่อนๆใส่ร้ายวาเนสซ่าว่าเธอเป็นแม่มด และในยุคนั้นการมีอยู่ของแม่มดคือหายนะของหมู่บ้าน ทำให้ในเช้าวันต่อมา วาเนสซ่าถูกจับมัดและเขวี้ยงก้อนหินใส่ เธอส่งเสียงกรีดร้องด้วยความทรมาน หลังจากนั้นแอนนาก็ใช้ไฟจุดเพื่อเผาเธอทั้งเป็น แต่ก่อนที่วาเนสซ่าจะสิ้นใจ เธอได้พูดประโยคนึงมา เธอพูดว่า ข้าขอสละวิญญาณให้กับซาตาน ทั้งนี้หากตัวข้าไม่ผิด ข้าขอให้ตัวข้ามีชีวิตเป็นนิรันดร์ และในทุกคืนวันเพ็ญ ข้าจะมาเอาทายาทของพวกมันเป็นเครื่องสังเวยให้แก่ท่าน ท่านซาตาน หลังจากที่วาเนสซ่าตาย ไม่นานหมู่บ้านนั้นก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้น เด็กๆในหมู่บ้านเริ่มทยอยหายไปในทุกคืน จนกระทั่งในที่สุดหมู่บ้านนั้นก็เหลือแต่คนแก่ ไม่มีทายาทอีกเลย
โคตรขนลุกเลย
ทำไมเธอถึงต้องอ่านหนังสืออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยแนน หนังสือในห้องสมุดก็มีเยอะแยะนะเนี่ย
จริงๆฉันเลือกนิทานแล้วนะ แต่ก็อยากให้อะไรที่แบบมันคนหัวลุกบ้างอะไรเงี้ย ตานายแล้วอ่ะเจ็ด
เออเอยฉันฟังที่เธอเล่ามาโคตรบังเอิญเลยอะฉันจะฉันสุ่มหยิบหนังสือมาอ่านอะแล้วเหมือนได้เหตุการณ์ต่อจากเธออะ
จริงปะเป็นไงอ่ะ
ว่ากันว่าหลังจากนั้นผ่านไปกี่ศตวรรษก็เริ่มมีเด็กหายเรื่อยๆจนมีเด็กคนหนึ่งที่ชื่อว่าอดัมโจเนอร์ในคืนวันที่เขาเผชิญหน้ากับวาเนสซ่าและกำลังจะถูกกินอดัมได้พูดขึ้นมาด้วยความหวาดกลัวว่าได้โปรดไว้ชีวิตข้าเถอะได้โปรดไว้ชีวิตข้าข้ายอมเป็นทาสรับใช้ตราบจนชีวิตหาไม่แต่นั่นแหละหลังจากนั้นก็ไม่มีคนเห็นอดัมอีกเลยแต่ก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาจะรอดหรือไม่
เฮ้ย
อุ๊ยโอ้โหไอ้ห่านี่แม่งจะเคาะอะไรนักหนาวะ
ใจเย็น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  อะไรครับเนี่ยแต่ละคนทำไมถึงได้แต่หนังสืออย่างนี้มาอ่านนะ
เออเออเสร็จแล้วใช่ไหมงั้นฉันขอตัวก่อนนะ
คือผมไม่รู้นะครับว่าสองคนนี้ตั้งใจหยิบหนังสือผีมาเล่าสู่กันฟังหรือเปล่า แต่การทำแบบนี้มันไม่ดีเลยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยหลอนมากๆกับเรื่องสองเรื่องที่แนนแล้วก็เจดเล่าให้ผมฟัง ไหนจะข้างห้องที่เคาะมาอยู่ทั้งคืนอีก แต่นั่นแหละครับค่ำคืนนี้คงจบลงด้วยการนอนหลับ โอ้ยนอนไม่หลับอ่ะเสียงเคาะดังขนาดนี้ใครจะไปนอนต่อได้วะ นี่เจด หลับยังอ่ะ
ใครจะหลับลงอะ นี่เสียงเคาะแม่
ได้ยินดิ
มึงเคาะทั้งคืน
เอ๊ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
พี่
เฮ้ย
อยากมาข้างนอกอะไร
ฉันเห็นอะไรนอกหน้าต่างด้วยอ่ะ
ไม่รู้แต่อยากไปข้างนอกจำกดได้ยังไง
ไม่แต่ว่า ฉันเห็นจริงๆนะเว้ยเนี่ยมีแนนอยู่ด้วยอ่ะ เฮ้ย คุณผู้ชมครับใจผมแทบจะขาดอะผมเห็นตัวอะไรก็ไม่รู้อะแต่มันใส่ชุดเหมือนพระมารดาเลยอะมันกำลัง
เห็นอะไร
กัดแนนอะ แต่ มันหายไปแล้วฉันเห็นจริงๆนะ
เฮ้ยเจ็ด
เฮ้ยไม่รู้ไม่รู้แค่เรื่องเคาะห้องก็ไปกันใหญ่แล้ว
โอ้
เอาไว้ว่าที่นายเห็นก็คือเราตื่นขึ้นมาพรุ่งนี้ก็ทำเป็นลืมไปด้วยเลย
เฮ้ยเจดจะนอนแบบนี้จริงเหรอวะ แล้วเสียงดังแบบเนี้ยจะนอนได้ยังไงวะ
อ๋อ โอ้ ไอ้ถิ่นมึงจะเคาะทั้งหนาวะขอนอนสบายสักคืนได้ไหม อืม จะเอาใช่ไหมเสียงเคาะก็ยังไม่หยุดอีก
เฮ้ยเจดจะไปไหน เจดเฮ้ยเจดไปไหน
ไม่ทนละ เฮ้ย
เจด กลับ เจดแกจำกฎไม่ได้หรอ เจด
มึงก็ทนไม่แล้วขอสบายแบบก็ไม่ได้
เจดกลับห้องเฮ้ย
นี่เปิดมาได้
เจด
เปิดมา
เจด
ไม่เปิดใช่ไหมเปิดเองก็ได้มา โอ้อะไรอะห้องอะไรมืด มืดตึ๊ดตื๋อ นี่เออ
เฮ้ย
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 ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เจดออกมาดิเจดออกมานะเฮ้ยเจด
เฮ้ยเฮ้ยเปิดตู้หน่อยด้วย
เจด เปิดอยู่มันเปิดไม่ออกอ่ะ
เอ้ย อ่า
เจด เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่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  โทรศัพท์โทรหาแม่ แม่ช่วยด้วยแม่ช่วยด้วย ช่วยผมด้วย อย่าทำอะไรผมเลย ผมสัญญาผมจะยอมรับใช้คุณตลอดชีวิตอ่ะอย่าทำอะไรผมเลยไม่
ปอเช่ปอเช่เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าปอเช่ ปอเช่
มีใครกำลังเรียกผมอยู่เหรอครับ
เกิดอะไรขึ้นหรอคะ
เสียงแม่หรือเปล่า
ลูกของฉันนะคะเขาฝากข้อความเสียงของฉันเมื่อคืน ปอเช่เป็นอะไรเปล่าคะ
อืม คงไม่มีอะไรหรอกค่ะ คงเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันแน่ๆเลย
เป็นอะไรหรือเปล่าลูก แม่มารับแล้ว ปอเช่เป็นอะไรครับ
ไม่กลับครับ ผมจะอยู่ที่นี่ แม่สบายใจได้ ไม่ต้องเป็นห่วง
ไม่ไหวแล้วนะแดง พ่อจะไม่ทนกับลูกต่อไปละ คะแนนสอบก็ห่วย โรงเรียนลูกที่ไปเรียนอีก ผู้ใหญ่ก็เรียกพ่อไปแทบทุกวัน พ่อจะไม่ทนอีกละ
แต่เรียกว่าผมโดนเพื่อนรังแกต่างหาก
อย่ามาเถียง เป็นเด็กเป็นเล็กเถียงผู้ใหญ่อีก
ผมไม่ได้เถียง ผมแค่อธิบาย
เงียบ แบบนี้แหละที่ว่าเถียง
พ่อก็หัดใช้ผลบ้างสิ
อุ๊ย ขอโทษที่เข้ามาขัดจังหวะนะคะ คุณพ่อ อืม นี่สินะคะน้องแดง นี่คงเป็นน้องแดงสินะคะ สบายใจได้เลยนะคะ รับรอง เด็กๆที่อยู่ที่นี่ต้องกลายเป็นเด็กดีทุกคนแน่นอนค่ะ
ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเป็นกำลังใจแก่ช่อง Mocraft ด้วยนะครับ